จอยบอยหนึ่งในตำนานที่ทำให้โลกวันพีซต้องสั่นสะเทือนหนึ่งในตัวละครที่ตำนานได้กล่าวขานถึงในหลาย ๆ ครั้งในโลกของวันพีซและในแอนิเมชันในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และได้ปรากฏเงาและเสียงของจอยบอยออกมาให้ได้รับชมและรับฟังกัน ซึ่งจอยบอยนั้นคือหนึ่งในตำนานของโลกโจรสลัดวันพีซในช่วงเวลา แปดร้อย ปีก่อนนั่นเองหรือ หนึ่งร้อย ปีแห่งความว่างเปล่า เขาคือคนแรกที่ใช้ผลปีศาจฮิโตะฮิโตะผลปีศาจสายโซอนพันสัตว์มายาโมเดลมิกะและเป็นหนึ่งในคนที่มีพลังฮาคิราชันที่มีพลังทำลายล้างสูงเนี่ยเป็นอย่างมากจนทำให้อิมและห้าผู้เฒ่าที่แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆหลังจากที่ได้รับแรงฮาคิราชันของจอยบอยต้องอยู่ในสภาพที่ไม่สู้ดีนะและนั่นแหละคือฮาคิที่รุนแรงที่มีนามว่าจอยบอยแต่ปมที่เขานั้นได้มัดไว้ให้เอเมเพื่อนหุ่นยนต์ของเขาเป็นปมมัดเพียงปมเดียวแค่เพียงเท่านั้นแต่ก็ยังสร้างความรุนแรงอย่างมหาศาลแม้ตัวตนของเขานั้นได้หายไปแล้วเมื่อ แปดร้อย ปีก่อนจากการร่วมมือของอิมและอาณาจักรทั้ง ยี่สิบ อาณาจักรที่วางแผนเพื่อที่จะโค่นล้มเขาหลังจากที่โค่นล้มจอยบอยได้แล้วเนี่ยได้เกิดเผ่ามังกรฟ้าขึ้นจากการรวบรวม ยี่สิบ อาณาจักรและได้เป็นจุดเริ่มต้นในการก่อตั้งรัฐบาลโลกขึ้นมายิ่งทำให้เห็นและรู้อย่างชัดเจนว่าตัวตนของจอยบอยนั้นมีอิทธิพลต่อโลกวันพีซมากถึงขนาดไหนขนาดเขานั้นได้หายสับสูญไปถึง แปดร้อย ปีแต่ตัวตนของเขาก็ยังมีการถูกพูดถึงกันอยู่รวมถึงพลังอย่างฮิโตฮิโตะก็ได้ตกทอดมาถึงพลังเจ้ามังกี้ดีลูฟี่แล้วแฟนๆวันพีซเนี่ยคิดเอาไว้ว่าเจ้ายางยืดลูฟี่เนี่ยจะมีอิทธิพลและแข็งแกร่งอย่างที่จอยบอยนั้นทำเอาไว้ได้หรือเปล่า